ใจ มาทำอะไรคะ มาออกกำลังกายเหรอคะ โอเคมาออกกำลังกาย โอ้ อะไรคะลูก ไหนพี่นกอยู่ไหนคะ นู่นมิยามิยามิยาไหนพี่นกคะ พี่นกเยอะเลย นั่นน่ะ ลูกดูสิคะ พี่นกเยอะจังเลย ดูพี่นกบินมาหามิยาด้วยนะดูพี่ผีเสื้อก็มาลูก พี่ผีเสื้อ มาหามิยาหน่อยค่ะ เห็นไหม พี่ผีเสื้อคะ ไหนคะ โอ้โห ตรงนั้นน่ะมีใช่ไหมลูก ดูได้เสียงพี่นกเยอะเลยค่ะ อือหือ ดูพี่ผีเสื้อสวยมากเลยนะลูก พี่ผีเสื้อสวยจังเลย พี่ผีเสื้อคะ มาหามิยาหน่อย มิยาค่ะ โอ้โห เออมาหามิยาหน่อยค่ะ <laughs> บอกพี่ผีเสื้อมาหามิยาหน่อยค่ะ อ๋อ บ๊ายบายค่ะ อืม <laughs> ชี้เก่งจังเลยเราอะ